เอา ระวังมันเป็นเหล็ก มานี่เลยรอดมานี่เลยออกมาข้างนี้เลย
โอ้
โอ้
มีสวิงอยู่
ย
ได้ไหม
โอ้ยยายยาย
แล้ว
สวิงสวิง
สวิงอยู่ไหน
สวิง
เอาเตรียม
จ้วงจ้วง
ล่วง
เย้
เรียบร้อยโอ้ ชั่วโมงละตัวกูก็เอาแล้ว
โอ้ใหญ่ๆเลย
โอ้
มันมากับผม
โอ้โห เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเลยครับผม
ดีกล้อง
สุดยอดครับนี่ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับได้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
ดูมือมันนะ
อันนี้ปลากด
กดเหลือง
โอ้โหใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
ปรากฏว่าเป็นปรากฏ
ระวังนะจับระวังหน่อยนะ
อือหือ
ตาแดงแจ๊ดแจ๋
โอ้ใหญ่โออร่อยโอโอ้โห
โอ้โห
มันน่ะ
เย็ดเค
กด
พอ
โลนึงเกือบโล
มันกินนะไม่กระดิ่งไม่ดังเลยนะมันไปแบบค่อยๆอย่างนี้เลย
มันวูบใช่มันวูบลงไปตี
มันค่อยๆโน้มลงไปเลย
ได้สักโลได้ตัวนี้
อือหือ โคตรสวยครับผม
ตีครับ
อ๋อชัดเจน โอ้สามกล้องครับสามยูทูบสามช่องครับผม
ยูทูบเบอร์
โอ้โห
ตีกันทางนี้อีกรอบนึงตี
มีโลตัวนี้มีโล
หันทางนี้อีกรอบนึง
เขากลางไหม
ใหญ่ครับตัวนี้มีโลนึงแน่นะครับตัวนี้ใหญ่
โล3โลโล3โล
โอ้ใหญ่ครับตัวนี้
โล3โลครึ่งได้ตัวนี้
สุดยอดครับหน้าหลานไม่ผิดหวังครับ
ไหน
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
แม่
ของน้ำหนักได้ใหญ่อยู่นะ
ไหน
ไหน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 
อย่าไปเชื่อ
3 โล 8
ใหญ่อยู่
ได้แต่ไปตอกไม่มี
อ๋อ
โอ้โห
ใหญ่อยู่
แม่ถ้าตอนตกกันไม่ได้อย่างเงี้ย
โอ้ดู
โอ้โห
ไปตกมีแต่ตัว 2
ไหนอ่ะ
เนี่ยปลาแป้น
นิ้ว3 นิ้ว
อื
แล้ว
ม
ใหญ่อยู่ใช่
ก็โกซะอะไรโซซะเจ้อะไรนะ
อ่าหัวเจ๊
เอาถังมาดิ
อันนี้ปลาแปะนะคะ
ไปเยอะๆไป
อืม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเลยเหรอลูก
ฝ่ามือนึงเลย
หมอช้างเหยียบหมอช้างเหยียบ
ติดไม่เคย
อืม
โอ
ปลาหม้อช้างเหยียบค่ะ
ย
อืม
ไอคลิปตัวนั้น
ได้ค่ะ
ไม่ได้มั้ง
อืม
เล็กไปเหรอคะ
เล็ก
แกสั้นไปแล้วก็
แม่งกูเพิ่งเกี่ยวเพิ่งลงเลยเมื่อกี้นี่
นี่แกะมาไม่หมดที่นี้ ไม่เอามาไม่หมดที่
อืม
อืม
ปลาแป้นเหรอ
นั่นแหละไอตัวที่ไม่ติดไม่เอามาที
อืม
ถ้าไอตัวที่ไม่ติดเอามาด้วยนะโอ้เก่งเลย
ทำไมมันยิ่งไปฝั่งนู้นนะคะ
น้องเอาเรือไปปลดไอ้นั่นก่อนได้เดี๋ยว
กล้อง ไปไม่ถึง
ใช่
ไปปลดไอ้นั่นก่อนเบ็ด
เยอะมาก
กะใจเลยกูดอก ได้เล่นเองนะเว้ยคน
มันวูบลงไปเลยเมื่อกี้เราเห็นแล้วด้วย
ค่อยๆโน้มลงไป
ใช่
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยปลานี้เนาะ
ใช
อืม่ หลายโล
นี่เดี๋ยวไปรวมกับเพื่อน
อันนู้นปลาอะไรอ่ะ
พอได้ปลาตัวใหญ่แล้วไม่สนใจตรงนี้เลยอ่ะ
เนี่ย ถังพอดีเลย
อืม
ดินปลุ้งลงมันได้หลาเดียว
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อืม
แม่ง มันค่อยๆโน้มไปแบบ
แล้วมันไม่มีกระดิ่งเหรออันนั้น
มี
ไปเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่มึงช้ากว่ากูได้ไงวะฮะ
โอ้โหมึงไปขวางกูขนาดนั้นไอ้ฉันเช้า
ตัวที่10 ได้แล้วมั้ง
อะไร
ช้างมาได้ไง
เนี่ยน่าจะตัวที่10 ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย เพื่อนจะเกิด
อย่าอยู่นะอย่าอยู่ โอ้
โอ้
ย
ใช้ได้
ใสสวยใสสวย
เพื่อนจะเกิดจะไปขัด
แล้วมันตามผมมา
อืมใช่
โหหัวหน้าหลาดมาปุ๊บเวลาพอมันเข้าฝูงมันก็มาเรื่อยๆเลยเว้ย
สูญพันธุ์แน่วันเนี้ย
เจอตีกุ้งเป็นเข้าไปไม่ใช่ตีกุ้งเป็น
แป๊บเดียวเลยจากตัวใหญ่เมื่อกี้
Fishing by ตี
Fishing by ตี
เจอ Fishing by ตีเข้าไปรอบนี้
เองจะไปก่อนนะครับนะ
หมดเขื่อนไหมรอบนี้
หมดแน่
หมดแน่ สวยงามครับไซส์นี้
อย่าโม้ดีกว่า
หันดู
เนี่ยใสสวยใสสวย
ฝั่งนู้นมั่งฝั่งนู้นมั่ง
ทำท่าจะร้องอย่างนี้
นุดนุดนุด
ไหนฝั่งไหนอ๋อหลายช่องครับหลายช่องครับสวยงามครับ
คนเดียว
บ้านอย่างเดียวเลยนั่นแหละ
ผม ไป
นั่นแหละว่าจะมีแต่
ไปต่อ หลายชื่อยัง
นี่นะคะหอยโอ้ my god
อันนี้มันยังเล็กๆดีกว่าหอ
ไม่เบ็ดไหลเบ็ดไหล
นั่นนะ
ตัวใหญ่มาก
เอาปลานั่นไปกิน พุ่งเด็กอยู่นะ
อ๋อนี่ไปใส่ถุงใส่น้ำแข็งดูรู้
พัน ไม่ให้มันแบบ
น้องหยิบตัวที่ใหญ่ที่สุดอันนั้น
โน้มมานิดหน่อย
ตัวไหนเนี่ย
<coughs> อันนั้นก็ได้ นี่
โอ
โอ้ my god
้
ตาตื้นแล้วกันนะชื่ออย่างนะถ้าอยู่ใต้ก็
ดูนะคะทุกคนความอุดมสมบูรณ์
ตีไม่ต้องนอนแล้วทีนี้ได้ยินไหมโอ้ไม่กอด
<laughs>
นอนคนเดียวก็ได้
ดูดิ โคตรใหญ่เลย
เฮ้ยไม่นอนด้วยแล้ว
เปลี่ยนแล้วจากไม่กอดจากไม่กอดเป็นโคตรใหญ่
ตีเหม็นตัว
นี่นะคะเท่าฝ่ามือเลย ใหญ่มาก
หงแดงคว้าชัยลิเวอร์พูล 3นอตติงแฮมฟอเรสต์2ว้า
สุดยอด
จบแล้วอ๋อมันเก่งกว่าค่ำเหรอ
โอ้นะนั่นแหละใช่
นี่นะคะ
บางเกมนะ
ไม่คม
ให้เทียบดู
แล้วก็บวก
ใหญ่มาก
ดูยิ ง DKR ใครจะไปคิดสองลูกว่ามันเซฟได้นะ
นั่นเลย ไอตี นี่ครับ นะเดี๋ยวนะปิดไฟกัน ที่หัว นี่ครับนะหลาไป จัดมาแล้วครับผม
เด็กๆ
ไปเอา จัดให้เด็กมันดูใช่ไหม
<laughs> อ้าปากใส่ลูก
โอ้โห
โอ้ถ้าตัวนี้กินได้ถอยระยะ
ดูครับดูน่องน่าลากับปลานะครับ
เนี่ย
นะ
โอ้โหตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราวๆ5 กิโลนะครับ
ยะ
เพราะว่า
5 กิโลไป5 กิโลกลับ2ไป
ระยะไปก็ 2.5 โลกลับก็ 2.5 โลเฮ้ยอย่าเทียบเลยเขารู้หมดอุตส่าห์บอก5 โล <laughs> นี่ก็อยู่ที่ ไซส์ใหญ่ครับผม
วัวสองโลมีอ่ะ
สวยงามครับตัวนี้ได้จากกับเบ็ดลาวนะครับผมไม่ใช่เบ็ดไทยนะครับเบ็ดลาว
อุ้ย
สวยงาม
เรียบร้อย
โอเคลงน้ำไปแล้วครับหาย
มันชึกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่โอ้โห สุดยอด อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับหัวลุง โอ้มาแล้ว
ลงลังมันเลยเหรอ
ปลาลูกชิ้นครับผม
ปลาลูกชิ้น
<laughs> ลงลังมันเลยลงไปถึง
ชัดเจน
ยังมองขี้ตาอยู่เลยครับ
ชัดเจนครับผม
ตั้งกันไม่ทันหันหลังเลย
มาแล้วครับปลาลูกชิ้น
เอ้าเดี๋ยวจะลงมาตั้งแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวสโลเอง โอ้
ตอนเช้ามา
ย มาแล้วนลาดมาแล้ว
ปากกายปากกาย
ไหนปลากายไหน
เนี่ย
โอ้นี่ก็เอาครับนี่ก็เอาครับ โอ้ปลาฉลาดครับ
เอา
มาแล้วโอ้ไซส์ใหญ่ด้วย
ใจใหญ่ด้วย
นี่
โอ้
อ๋อ
โอ้ ท่ายักษ์โคตรชิวครับผม
ดูลุ้นกันแต่ยักษ์ไม่เท่าไหร่ข้าหมุนนี่
<laughs> ท่าหมุนนี่แบบ
อ๋อนี่ก็กินใช่ไหม
ชิวๆบรรยากาศ
อะ
อันนี้ก็กินไหมอันนี้
อ๋อใช่ไม่ใช่
กระดิ่งไม่ดังเลย
อันสีขาวนี่พี่เขย่าอยู่
ดูกล้องมั่งพี่บ่าว
โอ้ยปลากดโอ้ยโอ
โอ้ปรากฏตอนเช้า
โอ้โหทำไมคันนี้กูจับมันปรากฏวะ
้ แม่ปลากดมากินหัวลุงเลย
ตัวเล็ก
เฮ้ยอย่า
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ที่นี่อยู่เหมือนปลาหัวโม่งเลยครับปลากด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูผลประกอบการที่
เอา
วางไว้เมื่อคืน
มีดที่ตั้ง
ไป
บนโน้นทางโน้น
ดูทั้งเบ็ดอีสานเอ้ยไม่ใช่เบ็ดไทย เบ็ดลาว
เดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่มาอีกอันนึง
แล้วก็กั
เรียบร้อยมีดอันใหญ่แล้ว
ดที่วางไว้
แล้วมีดอยู่มีไหม
ว่าจะได้ไม่ได้
แล้วมีดตั้งบนโต๊ะนี่ตั้งอยู่บน
หวังว่าเช้านี้จะมีกดคังให้ FC ได้ชมนะครับ
ไม่ทำ
กดคังไซส์สักไม่ต้องใหญ่นะน่านะเราสัก30 โลพอ
ป่านนี้แล้วกดค้างกลับบ้านมาแล้ว
จริงเหรอไอ้เหี้ย
สายแล้ว
FC ผิดหวังเดี๋ยวเราต้องพาไซส์สัก30
เอาไม่เอาปลอกมาด้วยเมื่อกี้
โลขึ้นมาโชว์หน่อย ถ้า 29.8 โลเราปล่อยนะ
ได้
จัดไปครับผมช่องนี้ตามสเต็ปครับขี้โม้ไว้ก่อน <laughs> ดูแล้วเดี๋ยวมันจะเอียงอ่าน ลงหลุมลงหลุมเลย นี่ครับ
ตามเป้าถึงสีแดงพอดี
เอาเป็นไง
ฮัลโหลมีเสียงไหม
ฮัลโหล
โอ้เงียบกริบเลย
เสียงตามสาย
ไม่มีสัญญาณ
แสดงว่า โบเบ อันนี้เบ็ดลาวอีสานไทยจีนนะครับ ไอ้นั่นกระป๋องกัดใครอ่ะ
ของผมไหม
อ๋อ
ล้อมตรงนี้เราล้อมมันไว้หมดแล้ว
โอ้โห เล่นวางล้อมเบ็ดลาวเลย ไม่มีนะครับ จากประสบการณ์7ย่านน้ำ บ่งบอกเลยครับว่า
แห้ว
ไม่มี โอเค ถ้ามีเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู นี่คือปลาเหยื่อนะครับ แล้วคิดดูว่าเราจะตกสัตว์ประหลาดขนาดไหน
อืมให้ไป
นี่ ปลาเหยื่อก็ล่อไปเกือบโลแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแบบน่าหลาดยังงงอ่ะ
ไม่บ่งไม่บอกเลย
แล้วกินฟาวแล้วนะตัวนี้ ด้วยความที่ความตะกะ เบ็ดไม่เข้าปากครับตัวนี้ฟาว
กินทะลุตา
โอ้โห ผมว่าน่าหลาดถ้าเมื่อคืนเราอยู่เฝ้าน้ำเช้ามันน่าจะกิน พวกไปเห็นไหมปรากฏมันขึ้นด้านนี้พี่
นั่นแหละ อืม
หมดสายแล้วครับ สำหรับปลากดเบ็ดธงก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ ได้ไซส์ครึ่งโลได้ ตอนนี้ก็ไป ต่อครับผม
ลวนเลย
เครื่องรวนเลยกูข้างขวาดิ
ยังยักเลยอ่ะยักถึงนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ใจขวา
ยักถึงยังไม่หาแขนไม่เจอ
ยักษ์ถึงเจอข้างขวานิ่งเลย
หาแขนไม่เจอ
เปลี่ยนคนเลย
อ่ะต้องถนัดอ๋อ
ปลาหลัดปลาหลัด
เฮ้ย
นี่ก็กินนี่ก็กินนี่ก็กิน
เฮ้ยอีกคันนึงออก
ไอ้นี่น่าจะกดครั้ง
กดค้างเลยตีนะตรงไหมเหรอ
เดี๋ยวตวัดปึ๊บโดน
ตีนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันหมุนลง
อุ้ย
เอายกเลย
ยกเลย
โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
โอ้ยโอ้ย
โอ
ไซส์ใหญ่โอ้
้
ตัวบิ๊กๆนะ
โอ
แน่นอนอ่ะ
้
นี่นะครับ
ตายแล้ว
ไซส์ จัมโบ้
จัมโบ้
ปลาเดี๋ยวงอกซิ่งใหม่นะ
อืม
อุ้ยนี่คือ ประหลาด
นี่คือวิธีการเอาออกแบบ ก็คือแยงลงไปแล้วก็จับสายให้มั่นคงนะครับแล้วก็หมุน
หมุนก็หลุดง่ายง่าย
หลุดเลย
แล้วก็ตกลูก
ง่ายง่าย
เอาลงห้องขังเหยื่อด้วย
ทำอยู่ชื่อที่บอก
เอา
เขียว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับก็ ผมก็ในฐานะที่ว่าตกได้ปลาใหญ่ก็ต้องพักผ่อนก่อน ตอนนี้ก็ให้มือสมัครเล่นเขาตกปลาเล็กๆกันนะครับตอนนี้ ลักษณะน่าจะโดนเตะลงแพ
มีปุ่มกดเกลียดไหมอ่ะ อยากได้ปุ่มกดเกลียดจัง
โอเค
เป็นไงคะบรรยากาศฟังวัวร้อง
บรรยากาศวัวร้องนะครับเสียงธรรมชาติ
นาฬิกาปลุก
อืม
ส่วน เช้านี้ก็
มีกำใหญ่
น่าจะมีลุ้นอีกเยอะนะครับ
ยังไงวะ
ส่วนผมก็ของีบหลับก่อน ในฐานะที่ตกได้ปลาใหญ่นะครับ หลับก่อนครับผม
แบบไม่ดีนะมึงระวังเดี๋ยวมาติดปาก
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
มัน
นู่น
นี่ก็มี
ไม่นะอันนั้นชนอันนั้นชน
ตัวนี้เป็น
นะเอาเลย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 
มันป๊อป
เออ
แรงแรง
แรงแรงเลยแรงแรงอีก
เอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อเอาเลยเร็วหมุนหมุน
อยู่แล้วหมุนเลยหมุนเร็วๆ
เออนั่นแหละ
ไม่ยกนี้เดี๋ยว ยกแล้วก็หมุน
เออ
ลง
หลุดแล้วมั้ง ยักแรงเกิน
ปากฉีกอะ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อย่างนั้นแหละ
ปากฉีกอะบอกไว้ก่อน
นั่นแหละอย่างนั้นแหละนี่อย่างงี้ยกแล้วก็หมุนลงยกแล้วก็หมุนลง
ไม่ก็ตรง
ไปปั๊บเลย
มาแล้วปลาหลาดแน่นอน
อ๋อ
สุดยอด
ดีนะปลากลืน
มีปลากลืนมัน
เอ อ
ถ้าปลาไม่กลืนน่าจะอด
ตรงไหนนะเอาไม้มาเลย ถ้าปลาไม่กลืนนั้นเรียบร้อย
สุดยอด
แต่ไหนตักว่าจะเร็วเร็วเด็ก
พบกับอากิว Channel
ไอ้จอยโดนยึดช่องแล้ว
ถาวรแล้วแหละ
นะโอ้ยังอยู่ไว้เอ้าโยนต่อเลย
ยังอยู่
โอ้
นะ
ยังมีที
มาเลย
เดี๋ยวยักโอ้ไปใหญ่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 
เอ้ ย เอาเลยกิวเอาเร็ว
ลาลาลา
ยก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 อย่างนั้นแหละ
ดึงคัน
อุตส่าห์นั่งเฝ้า
โค้งเลย
กินโหดเหมือนโกรธเมีย
หิวอ่ะโมโหหิวอ่ะ
มาด้านนี้หน่อยเกี่ยวระวังมันเข้ายากมาด้านนี้ นั่นแหละโอเค
สะเทือนแพอะคันนี้
กินทีแม่
คันนี้นี่
โอ้ยไอ้ลาดไอ้ลาด
โอ้ ยวู้
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ช่วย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 
โอ
โอ้เค
ย
ทุลักทุ
กินซะแรงเลย
ทุลักทุเลจริงๆเลย
เอามึงอย่าพันมั่วตัวไปหมดเลย
เห็นชัดแจ๋วอีกแล้วเมื่อกี้เปิดกล้องตั้งไว้เลยตั้งแต่พลตั้งแต่
สองตัวต่อเนื่องเลย จริงเหรอ
ตีบอกว่ามันพลกระดิกกระดิกอะเราก็เปิดกล้องเลย
บอกแล้ว
อืม
บอกแล้วว่ากลางคืนอ่ะ ปลาใหญ่จากการพอ เช้าเช้า
อันนี้ไม่ต้องใส่เหยื่อไหมอ่ะ
ให้ มือใส่นี่ต้องใส่มือ
ปลาลูกชิ้นปลาลูกชิ้น
อันนี้ปลาลูกชิ้นเหรอ ปลาหลาดเหรอ
ใช่เนี่ยปลาลูกชิ้นเนี่ยปลาหลาด
ปลาหลาดคือปลา
มันจะน่ารักนะ
<laughs>
เลยยักเลยกลืนแล้วกลืนแล้ว
น่ารัก ยักเลย
ไอ้นี่มันดึบดึบดึบมันก็คือมันกลืนแล้วไง เพราะว่าถ้าไซส์พวกนี้นะ
ได้ไหม
นั่นแหละผมที่สงขลาผมมีร้านปลาสวยงามเมื่อก่อนเขารับทั้งนั้นเลย
อ๋อได้
อุ้ย
มาเขาคิดเป็นตัว
อุ้ยตัวใหญ่ไหม
เหมือนตัวหนึ่งนั่นแหละรับไหวเอ็นขายไหวอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ คิดว่า
พี่บอกไม่ถูก
ถ้าโล 50ก็เท่ากับ
ว้าว
ว่า กี่ตัวโล
ว้าวตัวใหญ่อยู
เท่ากับ่กี่ตัวโล
จำปา
เหลี่ยมเดิมเลยพล
แต่แถวกรุงเทพแต่นั้นก็เรียกกะแหอะไรพวกนี้
ช่องเดิม
อันทุกอย่าง
ต้องไป search ใน
เห็นละ
ปลาสวยงามเหรอคะเนี่ย
ใช่เป็นปลาสวยงามอยู่ในปลาตู้อะแพงมาก
แต่ว่า ถ้าวางกัด
อืม
ถ้าเป็นปลาวางกัด
อันนี้ก็สวยงามถ้าลงในจานหรือว่า
<laughs>
สวยงาม
อร่อยตัวนี้อร่อยหวาน
<laughs>
อร่อยแน่นอน
หวาน
อันนี้ก็สวยงามเห็นไหม
ว้า
ถ้าอยู่ในหม้อต้มยำนี่ก็สวยงาม
ว
ก็
ถูกต้องค่ะ
จานละ300-400ครับผม
แซ่บแน่นอน
หวานท้องใช่ไหมหวานท้อง
สุดยอด
นั่นแหละ โอเคสำหรับทริปวันนี้ที่ว่าเรามาลงแพคอกช้างฟิชชิ่งนะครับก็เป็นที่สิ้นสุดของทริปนะครับผลปลากรอบ การนะครับ โคตรจะ มันเลยนะครับผม เป็นการตกปลาที่แบบ
นอนกันมันเลยครับ
ก่ อนมาครับหน้าหลาบอกส่งคลิปมายั่วว่าอุ้ยปลากิน ส่งคลิปมายั่วว่าปลากดได้อย่างงู้นได้อย่างนี้ ผมก็เลยอยู่ไม่ติดครับ ก็เลยต้องมา พอมาถึงนะครับ มาตั้งแต่8 โมงทีแรกก็นึกว่าขี้โม้ครับว่าตกไม่กินเลยแต่พอกลางคืนเท่านั้นแหละ ไปดูผลงานครับ
นี่
โคตรมัน
จะข้ามหรือจะรอด
น่า
รอดข้ามมาได้
จะไม่รอดครับผม
ไม่รอด
ดูนะครับ
ดูเลยแกะเชือกมาเลย
โอ้ยปลา พันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรตัวนั้นมันติดอย่างนั้นนะ
โดนี่ปลากด
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ดูปลากดนะครับผม
ยกตัวใหญ่มาเลย
เออยกตัวใหญ่มาโชว์เลย
เดี๋ยวข้ามก่อน
ระวังมือด้วยนะ
ระวังโดนมาตัวเล็กนะ
ปึ๊กเอาสักทีนี่รู้เรื่องเลย
อย่าเลยก็ได้เสียงมันสะบัดอยู่
เยอะมาก
เอาละครับ ถือว่าเห็นกันแล้วนะครับเพราะว่าไม่กล้าจับครับเพราะเดี๋ยวมาอีเทงเอา นี่นะครับปลากดไซส์ใหญ่ๆหน่อย
จับดีๆเธอจับดี
นี่ครับว่าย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 
ๆจับดี
แทงมือกูเราเดียว
จับดีแล้วแหละมันดิ้น
นี่นะครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็
อร่อย
ยังมีใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่า ติดเบ็ดลาวนี่ครับไซส์ใหญ่ๆ2ตัว ดูนะครับ นี่ trophy ครับของเบ็ดที่ผมตกใช้เหยื่อหมักเหม็นกันทั้งวันเลยตอนนี้ สวยงามครับผม แล้วไปดู trophy อีกตัวหนึ่งนะครับใหญ่ ใหญ่จริงๆครับตอนนี้
ตอนเช้า
ไอ้พวกปลาหลาดนี่ตอนเช้านะครับผม
ไป
ใส่เข้าไปก่อน
ใส่อะไรกันก่อนเลย
เดี๋ยวไม่โดดลงน้ำเดี๋ยว
เอาหัวลงมา
โอเค นี่ไอ้นี่ trophy อีก
ข้างบนนี้นะเดี๋ยวก็ไปเลย
ปลาดาราครับตัวนี้ นี่ปลาดารา ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะมีค่าว่ามี2 โลนะครับผม โอ้โห ตัวนี้น่าจะไม่ไข่นะครับ
มีรูด้วยนะตัวมันเนาะ
มันโดนหนามตัวเองแทงโอ้โยโอ้โย ตัวนี้น่าจะไม่ไข่แต่ว่ามันตุ๊บ ตัวสวยเลยนะครับกินปลาเบ็ดลาวครับผมตัวนี้สุดยอดเลย สรุปเป็นว่านะครับทริปนี้
มันปะเป๊ะ
สุดยอด ปลาแปะก็มีนะครับปลาแปะที่ว่าเราไปวางกัด เพราะว่าตกแล้วไม่กินนะครับ เอา
เอาตีเอาก่อนนี้
โอ้ยก่อนกลับเข้าขากล้องอีกแล้ว
อ๋อกล้องใส่ได้แล้วได้อยู่แล้ว
โอ้ย มันไม่ให้ผมปิดคลิปอ่ะ
เราโชว์มั่ง
มันไม่ให้ผมปิดคลิปอ่ะ
โอ้หลุดยา3 โล 8ขาดเอาตรง
อายา3 โล 8
ดู นี่ของแท้ของจริงไม่มีโกหกนะครับคากล้องเห็นต่อครับผม
เหยื่อหมด
ตั้งไว้นั้นแหละเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เออค่อยจัดการไม่เป็นไร ไปปาแป๊ะก่อน
นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วเอา
อีกที
เอา
เฮ้ย
ติดต่อเลย
โหดี
ตัวนี้พันยากว่ะ
เนี่ย
โอ้
เออ
หลุดไปแล้วขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีไหม
เอาเขาลงเบ็ดลาวกันหมดแล้วนั่นแหละหรือว่าเอาของเราอ่ะ
มันดักไอ้นั้นปลากระโดด มันดึงของเราอ๋อมันดูของเรา มีการเล่ยกของปืนเล่กันเหรอ
เออตะโกนไปสิไม่มีมารยาท
ขาดมันพันง่าย
มันไปพาพันยากครับ
ไม่เป็นไร
โอเคต่อครับต่อ นี่ก็เป็นปลาที่เราไปวางกัดเป็นปลาแปะนะครับไซส์ใหญ่ๆสวยๆ นี่ ไซส์2-3 ตัวโล
ปลาอะไรช้างเหยียบแล้วนะคะ
หมอช้างเหยียบ
ปลาหมอช้างเหยียบ
ปลาหมอตะกับช้างเหยียบ
หมอช้างเหยียบ หมอตะกับ
บนเอากาแฟไหม
นี่นะครับไซส์สวยๆถือว่าผ่านเลยนะครับเอาไปทำฉู่ฉี่อร่อย
วิธียูทูบเบอร์
นี่นะครับดูนะครับ สวยงามชัดเจนครับผม
หยิบขึ้นมาเลยตัวใหญ่นั่นได้จริง
ไม่เอาเดี๋ยวมันแทงมือ
เอออย่าปั้มเลย
โอเคสำหรับทริปวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับช่อง Fishing by tee นะครับต้องขอบคุณน้าหลาด้วยนะครับนี่ครับ
ขอบคุณน้าหลาด้วย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับทริปนี้ถ้าน้าหลาไม่ ส่งคลิปวิดีโอมายั่ว ก็คงจะไม่ได้มานะครับเพราะว่า
อีกแล้วยั่วอีกแล้ว
แต่ว่าเมื่อคืนน้าหลาบอกตรงนี้มีกดคังไซส์ประมาณ30 โลบวกนะครับมันมากินปลาในกัดขาดหมด
แล้วว่ากินไข่ก่อน
ทริปหน้าเราจะมาล่ากดคังกันนะครับ
ได้นี่
นี่ มีไข่กินก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ล้วนเลยล้วน
เทค
ทริปหน้าเราจะมาล่ากดคังกันนะครับ
ไอ้นี่กระตุก
เอาเดี๋ยว
เอาเลย
โอ้ย
ก็ทั้งหนา
ว่าสามคันติดครับ
สุดยอดกิ้ว
โอ้โหไม่มีเฟกครับไม่มีเฟกแต่ได้ปิดคลิปไหมครับวันนี้
สุดยอดเลยถ้ากิ้วไม่บอกนะวู้
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ
ชัดเจนครับ
ไม่ต้องปิดแล้วมั้งคลิปอ่ะ
ตกมันก็กินเรื่อยๆนะเนี่ย
อืม
ก็กินอีกกันแหละ
ล้างมือล้างมือกินไข่ก่อน
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
ขอขอบคุณนะล่ะ
ขอขอบคุณน้าหลานนะครับ ที่ว่าให้ พาเรามาสนุกสนานกันอย่างเมามันเลยนะครับ เพราะว่า
โอ้ยดูดูดู
สนุกจริงๆ ตกปลากดปลาอะไรนี่ก็คือแบบสนุกอย่างแรงเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ช่อง Fishing by tee นะครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย